เอาแล้ววันนี้เป็น
Most perfect evening for a game of football.
Manchester United นะผมเปิด บ้านเจอกับ Nolsyln YT ผมใน สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมนะ
Conditions are absolutely splendid,
ซึ่งแมตช์นี้ก็ไม่ใช่เป็นแมตช์ ที่ เป็นการศัตรูกัน
and the bulk of this crowd have come out in their droves for this match.
นะหรือว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่อะไรมากครับ ผมแต่แค่เจอทีมยักษ์ใหญ่
Why wouldn't they?
อย่าง Manchester United เท่านั้น เอง
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
เนื่องจากว่า Nolsyln YT ผมเป็นมิตรกับ ทีมทุกทีมที่อยู่ใน เมืองแมนเชสเตอร์ผมไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเป็น
Everybody has been attending to it.
มิตรกันหมดนะผม
It has been the talk of the town,
นะแหม เป็นเรื่องที่ดีครับผมซึ่ง แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์
and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
เป็นเหมือนกับ อ่า friendly match นะ ผมนะแมตช์หนุกๆครับผม อ่าเป็นอีริกเซน นะผม
uh, carrying thousands of away supporters here too,
เป็นมาร์กัสโรโฮครับผมแต่ก็ต้องเล่นเต็มที่เหมือนกันนะ ผมเพื่อ
and uh, all of it adds up to make it
ชัยชนะเพื่อโอกาสเข้าไปในเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมเป็นโรนัลโดผมไป
a terrific, a crackling atmosphere.
ที่มาดา
Match, I think, will be quite a spectacle.
เมียนนะผมจังหวะนี้ ได้ทำการยิงโอ้โหที่พี่นักสือผมอย่าง ไรผมซานโชซานโชยิงนะโอ้โห
This place simply shoot!
ลูกนี้
Oh, nearly, nearly.
น่ากลัวจริงๆผมซานโชผมแม่มันจะยิงลูกได้มันแบบย้อยนิดนึงครับผมนะ แม่ดูผมนะเป็นดาเมียนหลุดเข้ามาผม ติดขาพี่นักสือผมเป็นซานโชเล่นจังหวะตามน้ำยิงคืนไปโอ้โหลูกกดมากๆครับผมลูกนี้ซานโชผมนะ แม่เสียไปก่อนนะผมลูกนี้ครับผมนะยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ผมลูกนี้ เปิดมาก็ได้ทักทายผม Manchester United ยังไม่ถึงสามนาทีเลยนะครับ เป็นพี่แจ๊คพับโฮผมลูกนี้ แจ๊คพับโฮผมเย่คืนไปครับผมนะ เป็นโรนัลโดโอ้โหไม่มีใครขึ้นโหผมนะ เป็นโรนัลโดผมเก็บบอลคืนไปที่ดาวิดเดเกอาผมเดเกอาผมยังไง
Ronaldo sends it forward with interest.
เดเกอาต่อไปที่อีริเซนนะผมต่อไปที่เดเกอา
Ericsson.
โยนครับ ผมคืนนะผมเป็นพี่เอ็กโซเก็บบอลได้เป็นพี่บิสกาไปที่พี่นาปินโตผม
And out to safety. Real chance to break.
ไปที่พินาสึไปที่พินาปินโตจังหวะนี้ครับผมอีริเซน
He's one through here.
เข้ามาช่วยเกมรับไปก่อนนะผมนะ ซึ่งวันนี้ผมมีนักเตะจากตำนานหลายๆคนนะผมไม่ว่าจะเป็นอีริเซนเอ่อไม่ว่าจะเป็นน้องเบคแฮมผมหรือว่าวาเลนเซียผมที่เข้ามาเล่นด้วยผมในเกมนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆผมเป็นบิสกาผมไปที่
Danger averted for now. Fires it in low.
ไปผมต่อไปที่พี่จิโน่ก็ยิงโอ้โห
Looking to shoot.
ยิงนี่สวยงามจริงๆลูกนี้ผม Nolsyln YT ผมนะไม่ถึงสิบนาทีก็ใส่กันซะแล้วผมนะเป็นพี่จิโน่ผมโอ้โห
The first touch was absolutely heavenly, and because of it,
แหม เอ็ม วี พีผมนะโอ้ โหเริ่มมาก็ได้ยิงซะแล้วผมนะไม่ทันไรนะครับ
the finish was a mere formality.
แม่ โอ้โหถือว่าเล่นได้ดีจริงครับผมพี่จีโน่ของเรานะครับแหมเริ่มมาก็ได้ใส่ก่อนนะผมทักทายครับผมนะแม่ต้องต้องชมคนจ่ายผมพี่พี่ผมพี่นเป็นโตฉีดเข้ามาผมดีดขึ้นมาโอ้โหเป็นบอลยกขึ้นมาแล้วก็ค่อยค่อยๆดีดนะครับ <coughs> แหมดูผมผมเป็นพี่พี่จ่ายมาพี่นเป็นโตตอกส้นไปผมยกบอลขึ้นนิดนึงแล้วก็แตะเบาๆครับผมนะโอ้โหเดเกอาเอาซะหลงแล้วผมลูกนี้ผมแหมขอเบอร์หน่อยเหมือนกันนะผมนะแม่โซนเดียวกับพี่ทินบูนะผมลูกนี้ <laughs> เดี๋ยวผมเป็น Nolsyln YT ผมแหมครึ่งแรกก็ใส่ไปก่อนนะผม
Manchester go ahead,
นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมนะ
one goal to the good.
เป็นดาเมียนนะผมดาเมียนนะผมตามไปที่อีริเซนคริสเตียนอีริเซนนะผมตามไปที่โลโฮผม
Marcos Rojo.
โลโฮผมตามไปที่เบคแฮมครับผมโอ้โห
Beckham.
เบคแฮมโยนไปที่กรีนวูดนะผม
Forward it goes.
โอ้โหหมดก่อนพี่ไอเดียครับผมเป็นอีริเซนนะผมโอ้โหได้ครับผม
That's been levered clear.
เป็นพี่นาปิ โตต่อผมไปที่คุณเพียว
Dashing forward at pace. Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
คุณเพียวผม ยังไง แหมคุณเพียวได้เล่น กับทีมโปรด
What are they trying to achieve?
อย่างนี้ผมโอ้ โหเล่นไม่ออก
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and, and give them more to think about.
ครับผมนะโอ้โหได้เจอทีม โปรดอย่างนี้ผมนะเล่นไม่ออกเลยคุณเพียวนะครับ เป็นบู โน่ผมไปที่กินบูธโอ้โหบิ๊กโซผมมาตัดบอลให้ก่อนนะผม
Aimed long and Direct.
แหม แล้วก็เป็นแน่นอนของพี่นบีกาผมนะต่อไปที่คุณเพียวแหมไปที่พี่น้ำโตมโอ้โห
Now the counter. He's got through.
ลูกควายครับผมนะ โอ้โหโดโฮผมแม่มันจะเล่นไม่ออกจริงๆครับผมนะไม่ได้พูดเล่นนะครับคุณเพียวนะครับ
Going through. Throw.
<laughs> แม่ทำไปเล่นไปนะครับแม่นะครับผมแฟนพันธุ์แท้แมนยูครับผมก็จะมีพี่ คุณเพียวผมก็พี่จีโน่นะครับแหมแต่พี่จีโน่ก็ใส่ทีมแมนยูไปก่อนนะผมนะลูกนี้ เป็นพี่บี้ผม โยนมาไปที่พี่แล้วเป็นต้นยิง
He's making good use of his shapes to shoot.
เกือบไปครับผมลูกนี้แม่ได้ดีนะผมได้ดีนะผมลูกนี้
Just quite turn it in.
แม่เกือบไป ก่อนนะผมลูกนี้
Have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ดูผมนะเป็นพี่ คุณ
They've got to stop the cross.
พี่บี้ผมดีดเข้ามาผมพี่เป็นโตได้ได้แตะเบาๆผมแม่แต่มันไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับผมลูกนี้ แม่เกือบไปก่อนนะผมลูกนี้ เป็นดาวิดเดเกอาผมยังไง เปิดงามๆขึ้นไปครับผมนะไปที่กินวูดแม่เหมือนเพิ่งออกมาจากซาดีครับผมเลยตอนนี้ก็กลับมาเล่นในแมนยูแล้วครับผม <laughs> เป็นดาเมียนนะผม
Darmian.
ดาเมียนนะผมยังไงหาจังหวะต่อไปที่ซานโชซานโชผมยังไงต่อไปที่บูโน่ไม่ได้โมง
For the header!
โอ้โหชนเสาผมบาเลเซียครับไม่ได้ผมโอ้โหลูกนี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยว
Another chance!
เกือบไปก่อนผม Nolsyln YT ครับผมนะ
And it's hoisted clear. Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
โอ้โห เป็นบู โน่ที่มงชนเสาผมนะแต่วาเลน เซียก็ซ้ำไม่ได้ผมนะเนื่องจากติดกองหลังนะครับเป็นคุณเบียร์ผมยังไงอือหือโดนอีกแล้วผมนะ
Very impressive. Better options before the ball was lost.
เดี๋ยวให้ผม มองโรโฮผมโรโฮไปที่วาลานนะ ผม
Safe up here or no?
วาลานนะผมต่อไปที่ดาเมียนเอออีดิเซนนะผม ไปที่บูโน่ผมเฟอร์นัน
Eriksson tries to get it forward quickly.
เดสผมต่อไปที่ขาบซ้ายผมดาเมียน ดาเมียนผมยังไงโรนัลโดผม
Cristiano Ronaldo.
ไปที่ดาเมียนไปที่คริสเตียโนโรนัลโดผมเป็นพี่เทอือเคลียร์ไปก่อนนะผมนะ
Here it comes. Throw.
แม่โรนัลโดนี่ตัวใหญ่จริงๆครับผมนะ อย่างไรผมเป็นลูกเปิดของดาเมียนนะผม ดาเมียนนะผมต่อไปที่เบคแฮมผมเบคแฮมผมต่อไปโอ้โหโมงสูงมาก <laughs> ดาเมียนนะผมยังไงดาเมียนผมไปที่โรนัลโดโรนัลโดหาจังหวะต่อไปที่บูโน่บูโน่ผมต่อไปที่อย่างไร
Cristiano Ronaldo.
ผมพี่ซื้อโอ้โหเคลียร์
Well read, he sorted that out.
ไปก่อนนะผมนะแม่แมนยูนี่ค่อนข้าง
That's a throw.
กดดันทางด้านของซีวีทีผมแม่ต้องเคลียร์อย่างเดียวผมนะ เป็นดาเมียนนะผมยังไงดาเมียนต่อไปที่ซันโชผมซันโชดีดสกัดไปที่กินวูดแล้วก็ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบผมนะโอ้โห
Saved only by poor finishing.
ยิงนี่น่ากลัวจริงๆครับผมนะ
Well, that's why we all said
แม่เริ่มมาบุกกันแล้วผมใส่ก้อย มาผม
indecision is fatal.
ซานโชนี่ใส่ก้อยได้สวยงามจริงๆเลยลูกนี้ แหมเป็นเมสันกินวูดผมได้ซ้ำลูกนี้แต่มันไม่ตรงกรอบเพราะนั่นเองครับผมนะ อย่างไรผมเป็นพี่แจ๊คปั๊มโหผมมาเปิดลูกนี้ครับผม แล้วก็เปิดงามๆครับผม เป็นทางน้องของพี่จีโน่ผมตำที่วลานวลานนะผมยังไงได้เก็บบอลลูกนี้ครับผมต่อไปที่กลับซ้ายผมดาเมียน
Darmian finds himself back in the starting side for the first time in a while.
ดาเมียน ชิงไปที่เบคแฮมครับ ผมเบคแฮม ต่อไปที่โรนลโดผมได้จับบอลเป็นดาเมียนนะผมยังไงดาเมียนนะผมไปที่กินวูดผมต่อไปที่โรนลโดจังหวะนี้ยังไงโรนลโดหา จังหวะต่อไปที่บูโน่
Ronaldo could try cutting inside here.
พี่เดียวมันขึ้นโมงครับผมเป็นดาเมียนนะผมได้บอลลูกนี้
Just whacks it away.
ดาเมียนนะผมยังไงโอ้โหพี่นักสือผมคำดัน แต่เหมือนจะจ่ายได้ผมเป็นคุณเพียวผมนะ
Gets wrestled off the ball. And is on the back foot.
คุณเพียวผมยังไงต่อเล่นไม่ออกจริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ยโอ้โห แม่เป็นบูโน่ผมนะต่อไปที่โรนลโดแล้วก็ได้
He's in.
ยังไงซัดนี่โอ้โห ยอมแพ้ผมลูกนี้โรนัลโดผม
Style.
เป็นนั่นคริสเตียโนโรนัลโดผมทำการยังไงผมโดนแล้ว ก็สู้
Well, that defence just wasn't expecting their midfield to mess up then, so when they did, they were caught completely cold by such a swift breakaway and
นะครับ โอ้โห ต้องพากตาม ผมนะ นานๆที จะได้พากให้ โรนัลโดผมนะแหมถือเป็นความฝันของ
such a well-worked finish too.
ผมผมได้พากให้โรนัลโดเนี่ย โอ้โห tag team กับบรูโน่ผมนะ แม่กินวูดนะผมนะ แม่ดาเบียนะผมนะถือว่าทำได้ดีนะผมทางคริสเตียโนโรนัลโดผมแต่ทำไมคริสเตียโนโรนัลโดเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับเนี่ยแม่เหมือนแมนยูต้องไปปรับแผนนิดนึงครับผมนะ เป็นคุณเพียวผมที่พลาดลูกนี้ผมจ่ายติดเป็นเล็กเป็นบูโน่เลยครับผมบูโน่ผมจ่ายไปที่แทงช่องไปที่โรนัลโดแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาโอ้โหเข้าเสาสองครับผมนะ แม่ ถ้าไม่เกรงใจนี่เข้าเสาแรกไปแล้วผมลูกนี้แน่ ดูผมนะเป็นบูโน่ผมแทงช่องงามๆผมบูขอมาแล้วผมขอแล้วก็จัดให้โอ้โหแล้วยิงเท้าซ้ายผมทำไม่ถนัดแต่ก็ทำได้ดีผมบูโน่โอ้โหอยากคิดนะผมถ้ายิงเท้าขวาจะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหน่าจะขี้แตกเหมือนกันนะผมนะเป็นโรนัลโดผมนะแหมเปิดมาก็ใส่ผมเป็นลูกที่ไข่แตกให้ทางด้านของ Manchester United ครับผมเป็นเสมอผมหนึ่งต่อหนึ่งครับผม
And that has added a whole new complexion to the game.
เป็นพี่โซโหผม ต่อไปที่พี่ไอเดีย พี่ไอเดียแวะครับผมยัง ไง
Oh, look, Peter, there's a great ebb and flow to this clash, and it's above all expectations, I think.
ต่อไปที่คุณเพียว ผมคุณเพียว ยังไงผมต่อไปที่พี่กองละเมอ พี่กองละเมอผมไปที่นบิโตต่อไปที่คุณเพียวโอ้โหจังหวะนี้ผม
Looking for space out wide.
หลุดปีกซ้ายมาแล้วครับผมน่าจะเป็นการต่อเปิดเข้าในพี่นัสึยังไงไม่ได้ผมเป็นเป็นแค่อืมเก็บบอลให้ อีลิเซนนะผม
And he's cut it out.
คริสเซนอีลิเซนนะผมต่อไปที่ดาเมียนนะผม
Evans.
อ๋อไม่ใช่ครับผมโรโด อ่าพี่พี่สกาผมไปที่คุณเพียวคุณเพียวไฟ ชนะผมมาก็ลงโอ้โหมาจับได้ก่อนนะผมนะแหม
And now they can launch a counter.
เป็นบูโน่ผมนะต่อไปที่กินวูดกินวูดโอ้ชิงไปที่โอ้โหมันที่พี่ไอเดียผม เจ้านี้แต่ยังเก็บได้ผมนะน้องซีวีที
The ball he wanted.
ผม
Tries to get it forward quickly.
แม้ถือว่าบุกกันได้ค่อนข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังเอาแน่นอนอะไรกันไม่ได้ผมเพราะว่าบุกค่อนข้างสลับกันบุกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้โอ้โหแล้วก็เป่าจบเวลาผมกรรมการ
Forward it goes.
เป็น Nolsyln ออนโนวีผมเสมอกับ
There's the end of the first half. Genuinely interesting game here.
Manchester United ผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมในครึ่งเวลาแรกครับผมอ่ะถือว่าเล่นกันได้ดีจริงๆครับผม
Very, very watchable. Two goals, one each.
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม เอาเป็น Nolsyln วิธีผมได้เปิดบอลเป็นมีโซโหผมนะ
And so we're off again.
เมื่อกี้ก็ได้เป็นการพักผ่อนเล็กน้อยครับผมนะแล้วก็เป็นการปรับแผนเล็กน้อยครับผมสำหรับคุณโอสลีนะผม โอ้พี่โซโหผม พี่โซโหผมตามที่พี่เทผมพี่เทผมตามที่พี่จิโน่พี่จิโน่ผมหาจังหวะต่อไปที่พี่นัสึต่อไปที่พี่โตจังหวะนี้ผมหลุดปีกขวามาแล้วยังไงต่อไปที่พี่เท
It's got through.
พี่เทผมคืนไป ที่โอ้โหเป็นพี่นัสึดีไปอย่า
And into space out wide. Timely intervention.
ถือว่าชิงกันได้ดีครับผมนะเป็นพี่วิโทพักบอลนะ ผมไปที่พี่นัสึยังไงผมต่อไปที่พี่พี่แล้วก็ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับผมมาโอ้โหคุณเพียวยกมือขอบอลแล้วผมทำมันไม่จ่ายให้ผมเลยครับพี่
Cleared without complication. Can he finish? Oh, nearly, nearly nothing. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
โอ้โห ถือว่าเล่นได้ดีครับผมนะลูก นี้ แม่พี่เอกโซโหมจับบอลนิ่งๆผมดีดไปที่พี่นัสึผมพักอกมาโอ้โหถือว่าหลอกไปแค่ผมลูกนี้ แม่หลอกไปแค่ไปแค่มันสไลด์ผมพี่นัสึผมแต่พักอกเองนะครับถือว่าใจค่อนข้างนิ่งจริงครับผม Nolsyln เวทีเกมนี้ แหมเป็นเดวิดดีอาร์ผมเปิดงามๆคืนไปที่โรนัลโดผมโมงครับผมโอ้โหเทคอย่างสูงครับผมเป็นอีริกเซนนะผมต่อไปที่กินวูดกินวูดต่อไปที่บูโน่บูโน่ดีดขวาไปที่จานโชผม
Eriksson. Sancho.
ซานโชผมเล่นต่อไปที่วาเลนเซียผมแต่เหมือนจะโอ้ โหออกไปก่อนนะ
Valencia to get on the end of this.
ผมนะ เป็นกองละเมอผมมาจับบอลก่อน ทุ่มไปที่พี่เอ็กโซโหผมปลายโหม่งคืนไปที่พี่เอเดียผม ปักบอลต่อไปที่พี่ก้องครับผม แต่เป็นการชิงเล่นนะผมเป็นคุณเพียวดีดไปที่พี่บี้ผมต่อไปที่พี่นำโตพี่นำโตผมต่องามๆไปที่พี่เทผม พี่ เทผม
Well, we don't need to guess that
กลับขวาไปที่พี่จิโน่ พี่จิโน่ชนะครับผม
they expect plenty of, of ball into the box.
ต่อไปที่พี่นัสสือผมไปที่พี่เทไปที่พี่ นัสสือผมยังไง
Quite a crowd scene in the middle now.
พี่นัสสือไปที่พี่จิโน่จังหวะนี้ผม
Well, it's a situation that requires resilience now and, and maybe a fighting spirit.
หลุดมาเดียวๆอย่างนี้ เน่งๆครับผมไปที่พี่นัสโอ้ โห
It has to be matched.
ติดวันลานผมหมาคอโลแต่ตีพี่เดียวแต่มันจะติดลูกเดียวยังไงวาลานเขี่ย ผมนะเล่นเอาชัวร์ไป
It's gone a long way up and away.
ก่อนนะผม โรนัลโดผมขึ้นเทคโมงโอ้โห
Sit back.
ยังได้ผมนะเป็นพี่เทผมต่อไปที่พี่บีสกา
Out towards the flank.
ไปที่พี่ เทผมต่อไปที่พี่นัสสือผมพี่นัสสือผมเลี้ยงเดียวต่อไปที่พี่น้ำตกอื้อหือใจยังแค่เคลียร์ผมโลโหซันโชแหมมันจะจับมันไม่อยู่ซันโชแต่มันโอ้โหมันจะได้ผมพี่เดียวยังเคลียร์ไปก่อนนะผม
Popped away. Aimed long and direct.
จ่ายไปที่พี่พี่ผม เป็น counter attack ผมเป็นคนเดียวไปที่พี่น้ำโตวา
Great ball, now the shot.
เลนเซียผมโอ้โหเร็วจริงๆครับผมวาเลนเซียนะครับ
And he heaves it forward.
ถึงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาของ Nolsyln
So the ball's gone out of play and a change is upcoming.
อ๋อ ไม่หนังสือผม ไปกับจันเจผมพี่บีสกาเปลี่ยนกับ พี่อิสระนะครับ แหม
Manchester opting to make a double change here.
เป็น super sub ผมคนแรกที่ลงมาผมจันเจมาสเตอร์เกมเมอร์นะครับ เป็นจันเจผมต่อไปที่พี่อิสระไปที่จันเจผมจันเจผมต่อไปที่วงละเมอโยนงามๆไปที่พี่น้ำตกมงเข้าไปดาเมียนไป ปิดโอ้โหปิด
Can he hit it?
job ครับผม
And in it goes!
พี่จีโน่ผมนะรับจบอีกแล้วผมนะแม่
And they get themselves in front!
คนสุดท้ายผมนะ ตัวสุดท้ายในเสาสองผม ถือว่ายิงได้ตรงตำแหน่งจริงครับผมนะ ยืนได้แบบเป๊ะๆเลย ผมพี่จีโน่นะ
He was so alert to the possibilities there.
ครับ โอ้โหยอมจริงครับผมนะ คนสุดท้ายผม
Great stuff.
ได้ยิงจริงๆ
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
ครับผมนะ นี่ผมไม่เหลือ ใครแล้วผมตัวสุดท้าย แต่พี่แกยืนได้ตรง
Not only did he finish it, but his instincts for
ตำแหน่งเป๊ะๆผมนะ ไม่ไม่มีใครคิดแล้วผมนะเบคแฮมก็หลงไปแล้วผมโอ้โหดีดงามๆเหมือนเดิมผมลูกนี้
where he was, absolutely top-notch.
ยิงเข้าในเสาแรกเหมือนเดิมผมนะแม่ ถือว่าวันนี้ผมมาจริงๆผมพี่จีโน่ผมนะยผมโยนมาผมพี่นบินโตโมงเสยไม่โดนนะผมพี่จีโน่ผมดักคนสุดท้ายยิงครับผมโอ้โหดีดนิ่มๆผมดักเขาเสาแรกครับผมเดเกอามาไม่ทันนะผมโอ้โหกระโดดดีใจเลยผมตรงนี้ แม่ถือว่าทำให้ดีผมพี่จีโน่ผมในเกมนี้ยิงกันเองเลยผมสองประตูผมนะอ่า ในครึ่งเวลาสองครับผมเป็น Nolsyln ที่ผมอ่ายิงนำไปก่อนนะผมสองประตูต่อ หนึ่งครับผม
Manchester go into the lead.
สิบห้า นาทีครับผมมาดูกันว่าจะเกิด
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
อะไรขึ้นนะครับผม วันล้านผมไป ที่อีลิเซนนะผม
That's what he's paid to do.
อีลิเซนนะผม ไหนผมหาจังหวะวิ่งไปก่อน วิ่งเดียวผมยังไงต่อไปที่โร นัลโดอือหือไปที่ผมคุณเพียวต่อพี่
Eriksson goes looking.
นามิโตยาวจังหวะนี้ผมจะหลุดแล้วผมเป็นคุณเพียวต่อไปที่
Defending, albeit from an unexpected source. Well, they say that your front man should be that first line of, uh, of stopping the opposition.
พี่จีโน่ผม พี่จีโน่ ผมยังไงต่อไป ที่จันเจแต่มันโอ้โหคุยกันไม่ ดีผมลูกนี้เป็นดาเมียน
I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
โอ้โหเก็บบอลแหม ยังเก็บบอล ทันเหรอครับโอ้โหนึกว่าออกไปแล้วผมมันจะกี้มันจะเล็บเส้นนะครับ ดาเมียนนะผมยังไง ดาเมียนโยนงามๆไปที่กินวูดมโอ้โหชักบอลงามๆไปยังไงยังไม่ได้ผม
Forward it goes.
ยังไงผมเป็นน้องโอ้โห
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
โอ้โห มันจะ จ่ายกันไปมาผมดาเมียนกับจันเจนะครับ
There is some activity down on the touchline.
เป็นวาเลนเซียผม เปลี่ยนกับทางด้านของอีลิกบายี่ผม ลูกชอค
There's going to be a change.
รับผมเปลี่ยน กับวาเลนเซียครับผมนะ
Change being made here, presumably to tighten their defence.
เป็นลูกชอครับผมแบ็กซ้ายที่ลงมาครับผมนะ
Yeah, and that's not totally surprising. The manager obviously felt his defence needed reinforcement.
เป็นพี่นะเป็นจิโน่ผมต่อไปที่พี่นาบินโตเป็นนาบินโตยังไง ครับผมต่อไปที่คุณเพียวคุณเพียวต่อไปที่พี่สลาผม
Can't afford a, a repeat.
แหมยังคงเล่นกันชิ่งวันทูครับผมนะยังคงต้องคอยคลองบอลเรื่อยๆครับผมนะเนื่องจากว่าบุกค่อนข้างยากเหมือนกันนะผมบูโน่ผม ต่อไปที่ โรนลโดผมโรนลโด
Cristiano Ronaldo.
ง่าย
Good running with the ball.
ต่อไปที่กินวูด
Can they build on it?
กินวูดครับผมยังไงต่อไปที่โรนลโดหาจังหวะไปที่กาบซ้ายคุณลูกชอที่ลงมาครับผม ต่องามๆไป
Shaw is it out wide and in space.
ที่ซันโชอืมพี่เอเดียผมยังมงได้เป็น พี
And it's kept out by a stubborn defence.
่ โรนลโดผมพี่เทผมเคลียร์ไปก่อนลูกนี้แหม จังหวะเกงโรนลโดไปก่อนครับผมนะแกชอบเล่นจังหวะ ผีผามเลยฮะแหม
So, time for changes on both sides, actually.
โหเป็นอีลิ เซนผมไปกับท่านของพอสโคผมนะแหม โบดงามๆผมไปที่กินวูดโมโอ้โหได้เทครับผมลูกนี้แต่เหมือนจะเป็นบอลของ Manchester United นะผมแต่ไม่พี่ก้องละเมอเอออย่างได้ก่อนนะผมเป็นทางของพอสโคมาดักบอลผมตรงนี้ไง เป็นเบคแฮมผมดีดหลังไปโรนลโดเป็นทางของพี่เทผมเก็บบอลได้ก่อนนะครับ
Cristiano Ronaldo.
มีเจ๊บโง่ไม่ไงหาจังหวะต่อเล่นสั้นกับพี่เอเดียผมไปที่พี่ก้องละเมอไปครับ ผมต่องามๆไปที่ปีกซ้ายผมเรียบได้กายลงมา
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
ไปที่พี่เอ เดียอีกโซโห ผมยังไง ต่อไปที่โอ้โหติดแล้วผมไปที่จันเจยังเก็บบอลให้ผมไปที่เรบกายครับผม เรบกายต่อพี่พิศระผมพิศระผมตอกส้นไปโอ้โหเหมือนคุยกันไม่ดีผมลูกนี้แหม่ เป็นซานโชมาทุ่มลูกนี้ผมมันเป็นบอลของ
Throw in.
Manchester United ครับผม โหมไปที่บอสโกผม
Scholes
บูโน่ผมอย่างไง ผมอืมบิ๊กโซโหยังได้ผมยังนี่ง่ายโยนงามงาผมโรสโคไปที่โรนลโดโอ้โหเกือบผมลูกนี้เป็นบรูโน่ผม
tries to get it forward quickly. Clip it forward. Ditch defending, but that'll do.
ยังไงพักบอลมาผมโยนงามๆไปที่ลูกชอผมเจ้านี้หลุดมาดีเดียวจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โห
Shaw. Is it in?
สูงไป นิดนึงครับผมนะ
Big relief, it just needed better contact.
โอ้โหพี่เจ๊ผมด่าเพื่อนแล้วทำอะไรครับวันนี้โอ้โหลูกชอผมนะแม่ต้องโยมชมจริงๆครับผมน่าจะเป็นบูโน่ป่ะครับโอ้โหบูโน่ถือว่าโยนข้ามไลน์ดีจริงๆครับผมหลุดมาแล้วผมมันเป็นลูกชอผมเดียวๆอย่างนี้ได้ยิงครับผมโอ้โห แม่เสียวได้ว่าลูกชอผมเกือบตีไข่แตกให้ทางด้านของ Manchester United แล้วผมลูกชอลูกนี้ แม่บูโน่ถือว่าเป็น assist of the of the week เลยก็ได้ครับผมเรื่องนี้ผม the best ครับผมนะถือว่าโยนข้ามไลน์ได้ฉลาดมากๆผมรู้เมื่อกี้ผมยอมจริงครับผมนะใครจะไปคาดคิดว่าแหมจะเห็นเพื่อนผมลูกชอก็วิ่งมาพอดีเป๊ะผมนะแหมเสียดายไป ก่อนนะครับเมื่อกี้
Varane plays it forward.
เป็นบูโน่ผมโอ้โหเสียบอย่างนี้ผมกำกั้นไม่ว่าอะไรครับผม
Crunching tackle.
เป็นเรบกายผม เป็นพิสระ
Said that was an exemplary tackle.
ต่อไปที่จันเจผมจัน เจมาเซอร์ผมยังไงต่อไปที่พิริเปนโตไปที่ด้านของพี่จิโน่ผมพี่จิโน่ผมหาจังหวะง่าย
Stopped him dead in his tracks.
พี่จิโน่ยังไงหาจังหวะลิ้นเดินไปก่อนโยนงามๆไปที่พี่จิโน่ โอ้โหไปก็ผมเป็นโลโฮผมยังไง
Played into the middle.
เป็นลูกชอผมเป็น
And it's hoisted clear.
พี่ต๊อปปี้มาเก็บบอลได้ก่อนมาต่อไปที่พี่จิโน่ผมพี่จิโน่ยังไงหาจังหวะผม ต่อขึ้นไปที่พี่เทพี่เทผมชิงไปที่พี่จิโน่เจ้านี้ผมเหมือนจะได้ประตูที่สามดีดไปเป็นพี่น้ำโตโอ้โหได้ยิงแต่ว่า
Nice touch. Looking for space out wide. Shot goal!
เรียบร้อยครับผมโอ้ โหได้ประตูที่สามจนได้ครับผมนะ
They've done it! And surely now the results beyond doubt.
แม่เดเคอาพลาดลูกนี้เองนะครับโอ้ โหออกมาก่อนว่าไม่เป็นโตผมนะโอ้โหยิงลูกที่สามผมนะ แม่ใครจะไปคิดได้ผม ลูกที่สามมาจนได้ครับผมนะ
Yeah, look, let me tell you that when you're receiving the ball from behind, when you're on the move like that, it can be very tricky to negotiate.
โอ้โห ถือว่าเป็นการ หลอก เดเคอาร์ แล้วผมลูกเมื่อกี้นะครับ
But technically I think he got that right.
เอาซะเอา ซะหงายเก่งเลยลูกเมื่อกี้ผมโห
The finish was beautifully composed.
ถือว่าหลอกได้ดีจริงๆครับผมนะดูว่าผมพี่จิโน่ผมนะจริงเลยกับพี่เดสองคนนะผมนะต่องามๆผมดูผมใครผมรู้ว่าจะยิงนะจับก่อนผมแล้วค่อยยิงโอ้โหถือว่าหลอกเดอาให้ออกมานะผมลูกนี้ แหมถือว่ามีแผนนะครับลูกนี้ผมพี่นบินโตนะครับนี่ผมแหมเล่นไม่คาดคิดจริงๆผมว่าจะยิงตามน้ำผมที่ไหนได้ จับก่อนผมแล้วก็ค่อยพลิกยิงขึ้นมาผมนะโอ้โห ถือว่า แม่หักข้อเท้าหักหน้าเท้าได้ดีจริงแล้วก็บอลเล่ลูกนี้ผมพี่นบินโตแม่เป็นแท็กติกใหม่ของพี่แกนะฮะโอ้ใครจะไปว่าได้นะครับผมนะแม่ อย่างไรผมเป็นโรโฮโอ้โหแล้วก็เป่า
Manchester.
จบเวลาผม
So that's it. It is all over.
เป็นแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดนะผมพ่ายให้ กับ Nolsyln ผม
Manchester did it. Terrific team effort to satisfy both the boss and the fans.
สามประตูต่อ หนึ่งครับผมนะโอ้โห ถือว่า เป็นเกมที่ น่าตื่นเต้นนะ ผมแหม่บุกกันไปบุกกัน
Would you sum up what we've witnessed, Jim?
มาผมสุดท้ายก็สกอร์มาจนได้ผมนะสำหรับแมตช์
Manchester just reminded us why we love this game.
นี้ผมนะ เป็น Nolsyln YT ผมขึ้นมาอันดับที่เจ็ดนะครับ